สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง วันนี้พี่มาวัดแต่เช้านะคะ เอาข้าวมาให้น้องกินนะคะ ก็วันนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงแม่มีธุระ อันนี้นะคะ ขอบคุณคุณตั้มนะคะ ที่ส่งอาหารมาให้เด็กๆได้กินกันหนึ่งลังนะคะ ในกดหนึ่งลังเนาะ พี่ก็เอามาผสมกับอกไก่และก็ปลากระป๋องค่ะ อาหารกระป๋องของแมวเนาะก็ผสมให้เด็กๆกินกันนะคะ ดูค่ะ ดูเสียงเงี้ยวๆกันหมดเลย หิวกันเหรอลูกอือหิวอะไร วันนี้แม่มาเร็วแล้วยังจะหิวอีกอือไม่ได้เปิดกรงเลยค่ะ รอก่อนนะคะอืมก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะปล่อยฝูงปิรันย่ามาให้ดูนะคะเด็กไปได้กินเปียกกันแต่อาหารเม็ดเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ถ้าอาหารเปียกเนี่ยโห วิ่งกันให้วุ่นเลย อ้าวมาเอาเอาลูกเอาพังหมดเลยหกหมดเลยไม่ต้องกินกันเออมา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 ไม่เอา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 ไม่ทำให้หนีหนีแม่ก่อนหนีแม่ก่อนวางไม่ได้ลูกเดี๋ยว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 จะหิวอะไรกันเบอร์นั้นได้กินทุกคนแม่ทำมาแล้วอ่ะได้กินหมดทุกคนลูกหนีก่อนโอ้ยแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าไม่ทันเลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะฝากติดตามเด็กริมคลองด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ